สวัสดีตีสี่ 40
วันนี้เราออกจากบ้านเป็นเวลาปกติ กว่าทุกครั้งนะ ถ้าวันไหนเราไม่ได้ซื้อของเราก็จะออกประมาณตีสี่ครึ่ง แต่ถ้าวันไหนเราซื้อของ ฉันก็จะตื่นประมาณตีสามจ้ะ แล้วก็ออกมาประมาณสักตีสี่ 10หรือไม่ก็ตีสี่ 20เผื่อเวลาซื้อของ วันนี้เราไม่เร่งรีบเนาะ ก็เลยได้แวะดื่มกาแฟตู้โปรด ตู้นี้ที่ฉันเรียกว่าตู้โปรดเพราะว่ามันกดแล้วมันได้เกือบเต็มแก้วกว่าทุกตู้จ้ะ
ทำไมสูงสูงไปดึงเชือกตรงลงมาน่ะ เยอะ เราคุณสถานีดึงเชือก
ที่นี่สถานีรถไฟหนองเต็งเนาะ ระหว่างที่ฉันกำลังเก็บภาพคุณพ่อค้าแม่ขายอยู่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ ตกอกตกใจนิดหน่อยนะคุณเธอ
ไหล ไหล ไหล
เนี่ยรถตักชื่อ ทับล่างเขา
จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะ ฉันก็หัวปูดแล้วก็ปวดที่ข้อศอก เพราะว่าฉันเอาแขนเท้าไว้ตรงช่องหน้าต่างเนาะ มันก็กระแทกแล้วก็เจ็บนิดหน่อยจ้ะ ที่สถานีหนองเต็งเนาะ คุณเธอจะเห็นว่ามีแม่ค้าพ่อค้าขึ้นมาเยอะพอสมควร ตรงนี้นะเขาก็จะเอาไปขายต่อที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะจ๊ะ สถานีรถไฟบุรีรัมย์เขามีตลาด 5 นาทีนะจ๊ะ ชาวบ้านก็จะนำของที่หามาได้นำไปขายที่นั่น นอกจากจะมีลูกชิ้นยืนกินก็มีนี่แหละค่ะ ตลาด 5 นาทีที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะจ๊ะ
ลงไม่ได้มีแต่น้ำ มี เหตุการณ์อึกทึกครึกโครมนิดหน่อย วุ่นวายแต่เช้า ก็มีผู้โดยสารขึ้นรถไฟมาไม่ซื้อตั๋วเนาะ ในตั๋วเช็คนะคะ ก็เลยได้ลงไปซื้อที่สถานีหนองเต็ง ก็เลยจอดหนองเต็งนานนิดนึง จอดปุ๊บรถไหลจ้า แต่งตัวมาทำงานในเวอร์ชันเสมอเสมอ หวัดก็ลงคอทอนซิลก็อักเสบ เสียงก็แตกหนุ่ม โอเค ชีวิตโอเคค่ะ นี่คือนกที่ตื่นเช้า ส่วนนี้นกอยู่ข้างพี่ตาค่ะ
แผงผลไม้ตรงนี้นะคุณเธอ ฉันชอบมองเนาะ เพราะแต่ก่อนจะมี คุณตาเดียว คุณแมวอ้วนๆนะจ๊ะ จะมาอยู่หน้าร้านเป็น reception หน้าร้าน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหน ที่เรียกคุณตาเดียว เพราะว่าคุณเขามองเห็นข้างเดียวนะคุณเธอ เขาเป็นแมวอ้วนๆที่น่ารักมากเลย
มันอ้วน อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก ว้า เอมี่เอมี่มานี่มาเอมี่มา รอบแล้ว
มีไหม ห้องน้ำสถานีกระสังอ่ะ
อืม มีผีด้วยเหรอ
เอาว่าคนตายในนั้นเธอไม่รู้เหรอ
รู้ หนูอ่ะปวดขี้ ตอนเช้าใช่ไหม รถไฟมาถึง6 โมง 6 โมงพอดีนั่นแหละ
เออเขาตายตอนกี่โมง
ลุงวินที่หนูขึ้นเขาก็บอกว่า ไม่เขาตายตอนเช้าเพราะเขาบอกว่า
อยากแต่งรูปอะ
TikTok เพื่อนหนูตั้ง30
คนอะไรเงี้ย
เออ
แล้วทีนี้พอพี่ทำไอ้คลิปนี่นะไอ้คลิปแบบตัดคลิปผีอะลงทีนี้ก็เลยดังเลย
ขอบคุณค่ะ
เธอกล้าอยู่คนเดียวเหรอ นี่จะมาถ่ายฉันทำไมเนี่ย
สาวผมแดงแล้ว อันเนี่ยอันเนี่ยเออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
tomorrow นะจ๊ะ
จ้า สุรินทร์แลนด์ อุบลก็ได้ ไปตามกลับมาคืนด้วย24ได้ปะพรุ่งนี้มาจ่ายอีกบาทนึง <laughs> อยากได้บ้าง ไม่มีใครหัวเราะเหรอ <laughs> หนังสือฟรี
สถานี อุบลราชธานี ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
ขี่ไม้นะเราน่าลงไปหารถไฟนะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีกระสังไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ลำชีสุรินทร์ศีขรภูมิเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เราลงจากขบวนรถตรวจสอบดูสัมภาระสิ่งของท่าน วางอยู่ช่างนั่งหัวที่กำลังครบถ้วนนะครับ